เตรียมพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่อาจพลิกโฉมตลาดมือถือในปีหน้า แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้งมือถือรุ่นเล็กแต่ทรงพลังอย่าง iQOO 15 Mini ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ และชิปเซ็ตสุดแรง และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดเท่านั้น แต่ยังอาจท้าทายความคิดเดิมๆของเราเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนขนาดเล็กอีกด้วยมาเริ่มกันเลยดีกว่า ในครอบครัว iQOO 15 Series ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้ มีมือถือทั้งหมด 3 รุ่นได้แก่ iQOO 15 iQOO 15 Ultra และ iQOO 15 Mini ซึ่งแต่ละรุ่นมีจุดเด่นและเป้าหมายกลุ่มผู้ใช้ที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะ iQOO 15 ที่เป็นรุ่นหลักมันได้รับการออกแบบมาให้สมดุลระหว่างประสิทธิภาพสูง และการใช้งานทุกวัน แต่สำหรับ iQOO 15 Mini นั้น มันถูกสร้างขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่ชื่นชอบมือถือขนาดกระทัดรัด ด้วยการผสมผสาน เทคโนโลยีล้ำสมัยที่ไม่ตกยุคตัวอย่างเช่น แม้จะมีขนาดเล็กแต่หน้าจอใหญ่ เทียบเท่ากับรุ่นใหญ่ทำให้ผู้ใช้สามารถเพลิดเพลินกับการรับชมวิดีโอหรือเล่นเกมได้อย่างเต็มอรรถรสโดยไม่ต้องเสียสละความคมชัด หรือความสดใสของภาพ และที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือมันมีกำหนดการวางจำหน่ายในปี 2026 ซึ่งอาจทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องรอถึงปีหน้า แต่ในความเป็นจริงการพัฒนาชิปเซ็ตและเทคโนโลยีใหม่ๆ มักใช้เวลานาน เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์จะพร้อมใช้งานเต็มที่โดยปราศจากข้อบกพร่องที่อาจเกิดขึ้นจากการผลิตแบบเร่งด่วน ลองมาดูรายละเอียดของ iQOO 15 Mini กันอย่างใกล้ชิด ข้อมูลจากภาพรวมเบื้องต้น ก่อนอื่นมือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.31 นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่พอที่จะให้ประสบการณ์การใช้งานที่กว้างขวางแต่ยังคงขนาดตัวเครื่องที่ยอมรับได้สำหรับมือเล็ก หรือการใช้งานในชีวิตประจำวันชิปเซ็ตที่ใช้คือ Dimensity 9500 Plus ซึ่งเป็นชิปเซ็ตระดับไฮเอนจาก MediaTek ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีความเร็วและประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่า Dimensity 9500 รุ่นเดิม โดยเฉพาะในด้านการประมวลผลกราฟิก และการใช้งาน AI เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่ ลองนึกภาพชิปเซตนี้เหมือนกับสมองของมือถือที่ควบคุมทุกอย่าง ตั้งแต่การเปิดแอปพลิเคชันอย่างรวดเร็ว ไปจนถึงการเล่นเกมที่ลื่นไหล โดยที่มันยังประหยัดพลังงานได้ดีด้วยแม้จะมีข่าวลือว่า Dimensity 9400 Plus อาจถูกใช้ในบางรุ่นแต่ iQOO เลือก Dimensity 9500 Plus เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ใช้จะได้สัมผัสประสิทธิภาพที่เหนือกว่า โดยเฉพาะในตลาดปี 2026 ที่คาดว่าจะมีการแข่งขันสูงนอกจากนี้ มันยังมีแบตเตอรี่ขนาด 7,000 mAh ที่ใหญ่โต ซึ่งช่วยให้ใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ชอบดูวิดีโอหรือเล่นเกมต่อเนื่อง และสำหรับผู้ที่สงสัยเรื่องความทนทานมันได้รับการออกแบบให้รองรับการชาร์จเร็วเช่นเดียวกับ iQOO 15 อีกด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด iQOO 15 Mini ถือว่า มีจุดเด่นในเรื่องราคาที่เข้าถึงได้ง่าย และฟีเจอร์ที่ครบครัน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ OnePlus 15T ที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen 5 ซึ่งเป็นชิปเซ็ตจาก Qualcomm ที่อาจมีประสิทธิภาพสูงกว่าในบางแง่มุมแต่ Dimensity 9500 Plus ก็ไม่ย่อท้อเพราะมันได้รับการปรับแต่งเป็นพิเศษ ให้ทำงานได้อย่างราบรื่นกับระบบของ iQOO หรือแม้แต่ HONOR Magic Mini OPPO Find X9s และ vivo X300s ที่หลายรุ่น ก็ใช้ชิปเซ็ตคล้ายๆกันแต่ iQOO 15 Mini อาจโดดเด่น ด้วยการผสมผสานระหว่าง ขนาดกระทัดรัดและกำลังที่แข็งแกร่ง และนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งบางคนอาจมองว่าราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งทำให้มันน่าสนใจมากขึ้น แต่คนอื่นๆ อาจสงสัยว่าทำไมไม่เลือกชิปเซ็ตจากแบรนด์อื่น ที่ได้รับความนิยมมากกว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ท้าทายความคิดเดิมๆในโลกมือถือ สรุปข้อมูลสำคัญของ iQOO 15 mini ข้อมูลจากข่าวลือล่าสุด ขนาดหน้าจอ 6.31 นิ้ว ชิปเซ็ต Dimensity 9500 Plus พร้อมการปรับปรุงสำหรับประสิทธิภาพสูง แบตเตอรี่ 7,000 mAh รองรับการใช้งานต่อเนื่อง ดีไซน์ คล้ายกับ iQOO 15 แต่กระทัดรัดกว่า กำหนดวางจำหน่าย คาดการณ์เศร้าประมาณกลางปี 2026 แหล่งที่มา Gizmochina https://www.gizmochina.com/2025/11/03/iQOO-15-mini-display-chipset-tit-again-as-testing-reportily-begin/ อัปเดตล่าสุด 6 พฤศจิกายน 2568 ในที่สุดคุณคิดอย่างไรกับ iQOO 15 mini มันจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนขนาดเล็กแต่ทรงพลังหรือว่าคุณเห็นว่ามันอาจไม่โดดเด่นพอในตลาดที่มีคู่แข่งมากมาย และนี่คือคำถามที่อาจจุดประกายการถกเถียง ถ้า iQOO เลือกใช้ชิปเซ็ตจาก Qualcomm แทน MediaTek มันจะขายได้ดีกว่าหรือไม่ แชร์ความเห็นความเห็นชอบหรือแม้แต่ข้อโต้แย้งของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเราตั้งใจรอฟังจากทุกคน